เออคือฉันทามาโกะยาชิโร่ค่ะ ฉันมาสัมภาษณ์งานค่ะ
คุณทามาโกะชอบแมวหรือเปล่า
ฉันเป็นคนชอบแมวแต่ว่าชอบสุนัขมากกว่าค่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
เอ๊ะ
ฉันเป็นเจ้าของร้านราเมง ชื่อบุญโซ
คุณป้าของหนูแนะนำงานนี้มานะคะ เพราะงั้นฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับนะเหมียว นั่งตรงนี้ก่อนได้เลย
ฮะ อย่ากินแบบนั้นสิ
การจ้างคนเป็นอะไรที่ยากใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ถูกหวีขนแบบนี้มานานแล้ว
งานนี้เนี่ย แตกต่างจากที่คิดเอาไว้ลิบลับเลย
หลงรักอากาเนโกะขึ้นมาบ้างหรือยังล่ะ
ฮะ จะทานแล้วนะคะ